สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องต้นอะโวคาโดที่เราได้ทำการสั่งซื้อมาจากเพจเพจหนึ่งค่ะ เราก็ได้ทำการสั่งซื้อมาทั้งหมด สาม กล่อง แล้วก็ สาม สายพันธุ์ค่ะ ซึ่งทั้งหมด สาม สายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการเสียบยอดแล้วค่ะ เป็นต้นที่เกิดจากเมล็ดปลูกนะคะ แล้วก็ได้ทำการเสียบยอดเปลี่ยนสายพันธุ์ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ดูสภาพกล่องที่มานะคะ ก็ดูสู้ชีวิตมากๆเลยค่ะ เรายังไม่ทันเปิดกล่องต้นไม้ก็อยากที่จะออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วค่ะ ในหนึ่งกล่องก็จะจุได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ต้นค่ะ ก็มีค่าส่งเหมาๆอยู่ที่กล่องละ เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ ใช้เวลาจัดส่งจากเชียงใหม่มาถึงนครปฐมก็ใช้เวลาอยู่ที่ สาม วันค่ะ จากกำหนดส่ง สอง วันก็ล่าช้ามา หนึ่ง วันค่ะ เพราะว่าแม่ค้าลงตำบลให้เราผิด ทำให้เราได้รับของล่าช้า แล้วก็เกิดอาการใบไหม้เล็กน้อยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเล็กน้อยค่ะ เราได้มาแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งเขาไว้ก่อนค่ะ เพื่อให้เขาปรับสภาพอากาศบ้านเราก่อนค่ะ สำรวจดูแล้วทุกต้นก็ได้รับการเสียบยอดมาแล้วค่ะ แต่ละต้นก็จะบรรจุอยู่ในถุงดำค่ะ ต้นหนึ่งก็มีขนาดน้ำหนักที่มากนะคะ ก็ประมาณครึ่งกิโลขึ้นไปค่ะ ต้นอะโวคาโดทั้งหมด สาม สายพันธุ์ มีอะไรบ้างนั้น ก็มาดูกันเลยค่ะ สายพันธุ์แรกก็จะเป็นสายพันธุ์ของ ศูนย์สามสี่ ที่มาจากเวียดนามค่ะ เป็นพันธุ์พื้นเมืองของเวียดนามค่ะ ก็สามารถที่จะมาปลูกบ้านเราได้ค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่ทนแล้งดีมากๆ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาดูแลน้อยด้วยค่ะ สายพันธุ์นี้ทนโรคทนแล้งดีค่ะ สำหรับ ศูนย์สามสี่ เราก็ได้มาในราคาต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมาสายพันธุ์ที่สองก็จะเป็นสายพันธุ์ของแบคคาเนียค่ะ เราก็ได้มาต้นละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ สายพันธุ์ที่สามก็จะเป็นบูธเจ็ดค่ะ แต่ละสายพันธุ์แม่ค้าก็จะเขียนชื่อให้เราที่ถุงนะคะ เราก็จะได้แยกออกค่ะว่าสายพันธุ์ไหนสายพันธุ์อะไรบ้างค่ะ ตอนแรกเราก็เห็นสภาพกล่องแล้วเราก็ตกใจเล็กน้อยค่ะ แล้วก็กลัวว่าสินค้าข้างในค่ะ ก็จะได้รับความเสียหายนะคะ แต่เมื่อเราเปิดออกมาดูแล้ว สภาพโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีและโอเคมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำลงแปลงปลูกแล้วก็ควรพักฟื้นเลี้ยงเอาไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนค่ะ แล้วค่อยลงแปลงปลูกนะคะ